สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับ หลายๆคนถามมาเยอะมากๆว่าเฮ้ยเธอเลี้ยงไซบีเรียนเนี่ยมันดื้อมากไหมเพราะว่าตามที่เห็นเขาเรียกอะไรนะ เห็นแบบตามสื่อออนไลน์ต่างๆใช่ไหมไม่ว่าจะปีนหลังคาปีนรั้วหรือแม้แต่ปีนเสานะครับ กัดไก่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามคนเลี้ยงจริงนะ อ่า ก็ใช่ <laughs> คืออย่างนี้ คือถ้าอยากจะเลี้ยงใช่ไหมทุกคนก็ต้องพยายามรับในข้อดีข้อเสียของเขาให้ได้ เพราะว่าการเลี้ยงไซบีเรียนเนี่ย คือถ้าจะบอกว่า เอ้ย ฉัน ฉันจะรักในข้อดีของเขาอย่างเดียว โดยที่ไม่เอาข้อเสียเลย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะงั้นต้องทำความเข้าใจกับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอาเห็นเห็นไหม มันกับมานอนลบมุมด่าผม ต้องทำความเข้า อาหารบ่มีประโยชน์ไม่หมากินอย่างต้องกินข้าวนี่ว่าพุ่น ไปซื้อยังไม่หมากินย่าให้เห็นอีกเด้อพุ่นแล้วต่อไป คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าคือถ้าคุณจะรักเขาอ่ะ คุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะรักเขาแค่ตอนที่เขาเป็นเด็กเท่านั้นนะครับเนี่ย อันนี้คือตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาเป็นหมาไซเด็กนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ พอโตมาคุณจะไม่รักถูกไหมยายวัน อืมเพราะว่า
ใช่ ส่วนมากจะเจอ
จน
ส่วนมากจะเจอไปปล่อยข้างทาง
เออ เพราะงั้นนะครับ คือถ้าคุณอยากจะเลี้ยงเนี่ย คุณต้องบอกตัวเองได้ก่อนว่า เขาดื้อนะ เขาแรงเยอะนะ แล้วเขาดูแลยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาเป็นหมาเมืองหนาวใช่ไหมถ้าคุณจะรัก การโอนเงินก็คือการบอกรัก
เอ้าเขา
ฟังได้แล้ววันนี้ที่ YouTube นะครับ การ
มาได้ไงวะ
การโอนเงินให้ใช้มากๆ เป็นการบอกรักอีกวิธีหนึ่ง เขาเป็นหมาที่มีพลังเยอะทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนนั้นให้เขาชินได้แบบไหน หลังๆเนี่ยบักข้าวเหนียวนะก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยดื้อนะครับทุกคนครับ ก็คือว่านอนสอนง่าย อ่ะผมต้องต้องอย่างนี้ก่อน ดื้อไหม ดื้อ ตอนเด็กๆทำลายข้าวของไหม หมาทุกตัวกัดเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคน เนี่ย อ่ะกัดเฟอร์นิเจอร์ข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกัดเฟอร์นิเจอร์ แต่พอโตมาในระยะหนึ่งที่รู้สึกว่าเออกินคานิว่าไปลูก อืม เขาไม่อยากดื้อเขาก็ไม่ดื้อ มันเป็นหมาที่มีพลังเยอะอ่ะ มันอาจจะทำลายข้าวของบ้าง อยู่ที่ว่าเราดูแลเขายังไง หมากัดของเราจะไปบอกว่ามึงกัดของทำไม เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า ตัวเราเองอ่ะเก็บของดีแล้วหรือยัง เออ จะไปบอกว่าเธอทำลายข้าวของ ตัวเธอเองรู้ว่าเขาเล่นเยอะเขาแรงเยอะ ตัวเธอพาเขาไปปลดปล่อยไหม แล้วเขากัดของอ่ะเธอวางไว้ไหน ไม่ใช่ บทจะนอนเอาแว่นตาวางไว้ข้างหมาตื่นมาหมากัดแว่นตาก็ไปโทษหมาโกรธหมา
เหตุการณ์คุ้นๆว่ะ
ของยาวัน
อ๋อ
<laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อันนี้อันนี้คือก็ต้องแยกกันไป ส่วนอีเรื่องกัดไก่เนี่ย ถ้าคุณทำให้เขาคุ้นชินตั้งแต่เด็กกับไก่อ่ะ เข้าใจปะมันก็ไม่กัดนะจริงๆ ถ้าเธอเลี้ยงกับมันอย่างเงี้ยเลี้ยงกับแมวมันก็ไม่กัดแมวนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติเขา อยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นอ่ะมันเอื้ออำนวยในการเลี้ยงไหม ถ้าจะบอกว่าเลี้ยงไปแล้วที่บ้านไม่มีแอร์พูดถึงเรื่องความเย็นเนาะ ไม่มีแอร์เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย ไม่มีแอร์ เธอถามว่าถ้าไม่มีแอร์ แล้วอยากเลี้ยงได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าก็ต้องมีพัดลมมีเครื่องระบายแบบพวกความร้อนให้เขาแต่ถามว่าพวกนี้มันมีแอร์ก็ก็ดีที่สุดนะครับทุกคนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะพวกเนี้ยน้องๆอ่ะเขาเป็นหมา เขาอืมลูก
น่ารัก
เขาเขาไม่ใช่หมาไทยเขาเป็นหมาต่างประเทศเขาเป็นหมารัสเซียเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เขาเจอเจอเชื้อโรคบ้านเราอะไรเงี้ยเจอพยงพยาธิเขาจะ sensitive ต่อเชื้อโรค
เชื้อ
ศูนย์ เขาจะ sensitive ต่อเชื้อโรคได้มากกว่าหมาไทยบ้านเราเช่นแบบอ่าเห็บกัดอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดได้เลยแต่หมาไทยมึงกัดมาเถอะกัดมาสักสี่ห้ารอบสิบรอบ กูก็ไม่เป็นไรนี่คือนี่คือข้อแตกต่างอ่ะเพราะงั้นเนี่ยถามว่าข้อดีของเขามีไหมเธอเห็นเนี่ยนี่คือข้อดีเห็นปะข้อดีเห็นปะไล่โจร ไม่ว่ะไม่ไม่ไล่เลย อ่าพูดถึงข้อดีแล้วกันเนาะ ช่วยช่วยหน่อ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 ย
ขึ้นไรอะ ข้อดีเหรอ
ข้อดี
รับแขกไง
เอาเอาเอาจริงๆก็คือแต่ถามว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออาหารดิน้องหมาดีๆที่มีให้เขาอ่ะมันก็หาง่ายในทุกวันนี้ไอ้ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือคานิว่านะครับทุกคนสิ่งนี้คือเขาคัดสรรมาแล้วว่ามันช่วยบำรุงขนให้สวยงามทำให้น้องหมาสุขภาพดีด้วยนะครับทุกคนมีโอเมก้าสามมีหกนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเขาไม่ใส่แป้งนะครับทุกคนเป็นจากเนื้อสัตว์ทำจากเนื้อสัตว์แท้ๆแล้วก็ไม่ใส่แป้งข้าวโพดไม่ใส่แป้งสาลีนะครับทุกคนครับอันนี้อันนี้คือหนึ่งข้อดีที่ในโลกนี้มันสามารถหาสิ่งที่ให้เขากินได้ง่ายมากมากขึ้นแล้วตรงนี้นะครับเหมือนผมพูดไม่ชัดปะ เออใส่รีเทนเนอร์เหรอ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับอันนี้ก็
ไม่
เลี้ยงได้แต่ถามว่าข้อดีของข้าวสวยคืออะไรข้าวสวยข้อดีคืออะไรข้อดีคือ นอนเยอะ
อืม
อืมกัดไก่ไม่ใช่ข้อดีเปลืองไฟ เปลืองข้าวเปลืองน้ำมีอะไรอีก
อืม
ข้าวสวยมีอะไรอีก
อ๋อ
ข้อดีอย่างเดียวคือน่ารักสำหรับข้าวสวยนะครับข้าวสวยคือน่ารักอย่างเดียวเลยแล้วข้อดีของข้าวเหนียวแหละ ข้าวสวยอ่ะข้อดีของของลูกชายของของลูกชายมีข้อดีอะไรบ้างของลูกชายมีข้อดี น่ารักไหม ก็ไม่
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะอาจจะยังไม่น่ารักนะข้าวสวยน่ารักไหมแม่น่ารักอันนี้ยีนเด่น
เอออันนี้ล่ะ
อันนี้ยีนด้อย แต่ถามว่าถามว่า ข้อดีมีอะไรอีกก็ไม่มีอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ใครรู้ข้อดีของข้าวเหนียว สงสารว่ะ
นี
คอมเมน่ต์บอกหน่อยได้ไหมเอาข้อดี
เออ
ข้อดีคืออะไรคิดอยู่เนี่ย ไม่ออก
คิดไม่ออก
อืมอืม
ให้พี่ๆบอกดีกว่า
คอมเมนต์บอกแน่เออแล้วก็พี่ๆที่ตัดสินใจอยากจะเลี้ยงก็ต้องรับในข้อเสียของเขาให้ได้เราไม่พูดถึงข้อดีดีกว่าเอาเอาข้อดีทิ้งไปเลยหายาก เราต้องรับในข้อเสียของเขาให้ได้ว่าไอ้ข้อเสียของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่าเราจะได้รู้ว่าถ้าเราเอาเขามาเลี้ยงในบ้านวันหนึ่งอ่ะ เราจะได้เจออะไรใช่ไหมอันนี้นี่ดูหน้าดูหน้าน้องข้ออันนี้อันนี้รู้แล้วรู้แล้วอันนี้คือข้อดีอันนี้คือข้อดีประจำสายพันธุ์
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อันนี้คือข้อเสีย
เขาเสีย
โอเค พี่ๆคอมเมนต์บอกเลยนะ แล้วก็ใครที่คิดกำลังจะเลี้ยงนะครับ อ่านคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับว่าแต่ละบ้านเขาจะเจอปัญหาต่างกัน ข้อดีข้อเสียต่างกัน เขาน่ารักเรารักเขาไม่อยากไม่อยากให้รัก แค่ในตอนเด็กอยากให้โตมาก็รัก และสำคัญเลยคือการโอนเงินก็คือการบอกรักฟังได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับศิลปินหน้าใหม่สำหรับลุงเก่งวุ่นวายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์
เขาเหนียว
subscribe วุ่นวายสตอรี่นะครับทุกคนแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของตะก้องด้วยชื่อว่า
ครูสาวเหงาใจค่ะ
ครูสาวเหงาใจเหตุจังใดสิได้เป็นแฟนนะครับทุกคนครับ
เออ เออ
แล้วก็วันนี้วุ่นวายสตอรี่ก็เป็นทั้งนักร้อง เป็นทั้งพ่อหมาเป็นทั้งลุงของหมาเป็นทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รักและสนับสนุนเสมอมานะครับ ทุกคนครับบ่มีข้อดี รักในมันขอเสียของมันให้มันได้แค่นั้นแหละครับที่เรียนอ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณ ขอบคุณคานิว่า